สวัสดีพี่น้องพี่น้องพี่น้องสะออนพี่น้อง เห็ดปวกจ้าเห็ดปวกจ้าย้ายพ่อเห็ดปวกมื้อนี้จ้า พูนฟังผลเนาะค่ะพูนเป็นจีเนาะค่ะ กำลังงามพี่น้องเอ้ย จะฝ่ามาเด้อ ปวดฉี่อยู่จ้า แต่เราเบิ้งเราเบิ้งเราเบิ้งกีนี่นะจ้า เราเบิ้งเราเบิ้งกีนี่พี่น้อง ค่ะ กีนี่เนาะค่ะเนาะ เบิ้ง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 กีเห็ดจ้าย้ายกองไว้เนาะจ้า อันไตตากับนี้ด้วยจ้า กองไว้เนาะ อู้น้ำผุนกับนี้จ้ากองไว้ ค่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง จ้าสะออนจ้า ตุปุติปิอยู่นะจ้าเนาะ คุณพ่อคุณพ่อใหญ่เก็บด้วยเนาะคุณจ้า เราเบิ้งเราเบิ้งพี่น้องพี่น้อง เต็มกระต้าแล้วจ้าพ่ออีกจ้าพ่ออีกหมู่นึงจ้าพี่น้อง สะออนจ้าสะออนที่จะดอกใหญ่ๆเนาะจ้า
นี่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 
พุ่นพุ่นจ้าอู้บักจัมโบ้เลยจ้า อู้ฟังพุ่นกับมีใต้น้ำเนาะจ้าพุ่นพุ่น
ไป
อ่ะ เบิ่งเบิ่งย้ายเบิ่งย้ายเก็บไว้พุ่นจ้า อู้หมานหมานอ่า จ้าพอใหญ่เก็บย่างมวนเนาะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อพานะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆจ้า พูดอะ สุดยอดเลยพี่น้องเอิ้นพี่น้องก่อนเอิ้นพี่น้องก่อน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ มาเก็บเห็ดปวกนำกัน
<laughs> หมานหมานเนาะจ้า
ปล่อยให้ฟ้าวเหี่ยแตกแล้วยุงก็กัด
หมานหมานจ้ายุงกับกัดพี่น้องจ้าเก็บต่อกันเด้อค่ะขอเวลาเก็บเห็ดต่อก่อนจ้า
พี่น้อง
เอาไปกุ้งใหญ่มากมัน วิธีเรื่องของตะเสาตะกองกินหมดบัดนี้มันไปเป็นจังซี่ตัว